เอาใจวัยรุ่นทรงเอกับ X Series 1.9 ปี 2021 มีอะไรน่าใช้งาน พามาดู
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลบีอัมพรมค่ะสาขาปลวกแดงนะคะ มาวันนี้มีรถใช้งานน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ มารีวิวให้ฟังนะคะ เป็นเจ้า X Series 1.9 Blue Power นะคะ คันนี้เป็นตัว speed นะคะ Space Cab อ่ะมาคันนี้ X Series เนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่บ่งบอกการเป็น X Series ของเขาก็คือสติกเกอร์สีดำคาดแดงแบบนี้นะคะ แต่ในรุ่นนี้เป็นรุ่น speed นะคะ เป็นตัวเฉพาะของเขานะคะ สติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว X แล้วก็พื้นหลังของเขาเนี่ยจะมีรังผึ้งข้างในนะคะอ่ะไล่กันไปเลยนะคะ ว่าคันนี้น่าใช้งานแค่ไหนนะคะ เริ่มจากหน้าของเขาเนี่ยจะปรับเปลี่ยนโฉมมาแล้วนี่คันนี้เป็นหน้า MU-X ด้วยนะ แล้วก็นี่กระจังหน้าของเขาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็โลโก้อีซูซุสีแดงเด่นเป็นสง่ามาเลยนะคะโฉมนี้นะคะ ไฟของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED นะคะโปรเจคเตอร์ LED มาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ไฟเลี้ยวนี่เขาก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก และที่สำคัญคันนี้คือสเกิร์ตรอบคันเด่นมากๆเลยนะคะ ด้านล่างจะเป็น Kevlar นะคะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ ตัดกับขอบสีแดงนะคะ มาเดี๋ยวมาดูรอบคันนะคะ ว่าคันนี้น่าใช้งานแค่ไหนนะคะ นี่เราทำการจัดทรงลงล้อให้แล้วนะคะ นี่คันนี้มาพร้อมกับแม็กเวล6ก้านแบบนี้นะคะ ยางเนี่ยปี 2021 เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่เนาะอ่ะ มาไล่กันมาเลยนะคะ ด้านข้างก็มีสัญลักษณ์ตัว X สีแดงแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ มาให้ดูภายในกันว่าน่าใช้งานแค่ไหนนะคะ ภายในของเรานะคะนี่ด้วย X Series ของเขานี่ เห็นไหมจะมีไล่เฉดสีนะคะ เป็นดำแดงนะคะ ตรงคอนโซลนะคะ จะบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากนะ ยังไม่แกะซีลจากศูนย์เลยนะคะ นี่อ่ะลูกค้าเดิมนะคะ ชอบสไตล์แต่งซิ่งนะคะ มีวัด boost มาให้ด้วย 60 ปอนด์พร้อมตรงนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะอ่ะก็เบาะ Recaro นะคะ หล่อๆกันมาแล้วอ่ะให้ดูคันนี้ cab เปิดได้นะ หล่อแค่ไหนเห็นไหมกว้างนะ จะบอกว่า cab เนี่ยน่าใช้งานอีกหนึ่งนะน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไม่แคบนะคะอ่ะเดี๋ยวบีพามาดูห้องเครื่องนะคะ ว่ายังสวยสดงดงามอยู่ไหมมีเครื่องสั่นน้ำมันเยิ้มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวบีพามาดู ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยสดงดงามนะคะ มาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างได้เดิมมากๆนะคะ สังเกตจากรอยอาร์คเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ นี่เห็นไหมยังอยู่ครบนะคะ คันนี้ทำการอุด DJI มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อสมรรถภาพในการใช้งานที่ดีขึ้นนะคะ นี่ในส่วนของด้านนู้นก็เป็นระบบ ABS นะคะอ่ะใครซื้อคันนี้ไปรับรองได้นะคะ มั่นใจได้ว่าไม่มีเครื่องสั่นน้ำมันเยิ้มเนาะคันนี้นะคะ อัตราเร่งอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะคะ ก็ถ้าใครชอบคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชาวเปรูพาดูรถของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและรถเข้าใหม่รายวันเลยนะคะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อกับบีโดยตรงได้ที่เบอร์ 0828793754 หรือว่าทักมาที่เพจ Facebook ของเรารถมือ2ระยองปลวกแดงอาร์มโฮมคาร์ก็ได้นะคะ มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับวันนี้บีขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ